จัดฟันแบบธรรมดากับแบบดามอน ต่างกันยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง การจัดฟันแบบธรรมดานะครับ เราจะต้องใช้ O-ring เพื่อยึดลวดจัดฟันเข้ากับเหล็กจัดฟัน แต่ดามอนไม่จำเป็นต้องใช้ยาง เพราะว่าเขาจะมีฝาเปิดปิดแบบนี้นะครับทำให้ตัว bracket สามารถยึดลวดได้โดยไม่ต้องใช้ ยางนะครับ และไม่รัดยางมันดีกว่ารัด O-ring ยังไง ข้อแรกนะครับไอยาง O-ring เนี่ยมันจะอยู่ในปากเราได้แค่ประมาณ 1 เดือน หลังจากนั้นมันจะเริ่มเปื่อย คนที่จัดฟันแบบ O-ring นะครับจะต้องพบหมอทุกเดือน แต่ดามอนอาจจะไม่จำเป็นต้องพบหมอทุกเดือนก็ได้ ข้อที่2นะครับยางที่รัดลวดกับ bracket เข้าด้วยกันจะมีแรงเสียดทานทำให้เวลาดึงฟันนะครับจะต้องใช้แรงที่สูงกว่า ส่วนดามอนนะครับระหว่าง bracket กับลวดเนี่ยแทบจะไม่มีแรงเสียดทานเลย เวลาเราใช้แรงก็จะน้อยมาก ทำให้ฟันสามารถเคลื่อนได้เร็วกว่า ข้อที่3นะครับคราบ plaque กับเศษอาหารจะติดใต้ยางได้มากกว่าพื้นผิวโลหะทำให้การแปรงฟันของแบบดามอนเนี่ยมันง่ายกว่าแบบธรรมดาที่มียาง แต่ข้อดีที่บอกมานะครับไม่ได้แปลว่าจัดดามอนแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า หรือเร็วกว่าจัดแบบธรรมดาเสมอไป เพราะมันเป็นแค่ปัจจัยเดียว มันมีปัจจัยอื่นที่มีผลมากกว่านะครับก็คือประสบการณ์ของหมอ ความร่วมมือของคนไข้ และความยากง่ายของเคส ถึงจะจัดแบบดามอนนะครับแต่ถ้าเกิดคนไข้ไม่ร่วมมือเลย หมอขาดประสบการณ์ ก็คงจะหวังผลให้ออกมาดีและเร็วไม่ได้ครับ